สวัสดีครับผมช่างโต้งนะครับ วันนี้ ตรงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่าย 4 โมงเย็นนะครับแต่ว่า แดดแรงจัดเลยนะครับ ก็เนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวZK HT21 นะครับ pre ไมค์เนาะนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียงก่อนแล้วก็เดี๋ยวหันหน้ามาดูเนาะนะครับ เดี๋ยวฟังเพลงกันก่อน
มีคนมาคอยกวนใจ คนใหม่เขารู้ไหมว่าเธอชอบอะไร เขารู้ไหมว่าเธอ
อันนี้เปิดเพลงนะแล้วเราลองไมค์เนาะนะครับ
ฮัลโหล โล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โล test โลโล1 2 3 4โล โล
เรียบร้อยนะครับผมนะครับด้านหน้ากันอีกนิดนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวถอดไมค์ก่อน นี่นะครับ มาดูด้านหลังก่อนอ่ะนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้สาย AUX นะครับ ที่ผมร้อยไว้อยู่นะครับ เสียบก็ได้ไม่เสียบก็ได้ เพราะเรามีไมค์อยู่แล้วเนาะเราไม่ต้องเสียบก็ได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นรีเลย์นะ ผมต่อเพิ่มให้นะครับ เพราะว่ามันจะรองรับกระแสได้สูงนะครับรีเลย์นะครับนะครับ นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นวงจรสวิตช์นะครับ เรียบร้อยนะครับ สาย pre ไมค์นะครับ ด้านนี้นะครับ เสียบให้หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผมนะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมปิดแอมก่อน โอเคนะครับ นี่นะครับ ปิดเปิดนะครับ นะครับ นะครับ นี่นะครับรีเลย์มันจะทำงาน นี่นะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นเช็คแบตเตอรี่นะครับ เรียบร้อยครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวให้น้องนุ้ยติดต่อแล้วก็เดี๋ยวให้น้องเขาจัดส่งให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ